ถ้าแม่นี่เราก็ยังไม่ต้องตัด ถ้าออกได้ก็ออก
ลัดหลวงรามัน64
อยู่ตรงไหนนะ
พร้อมกำลังรถกู้ภัย 2
78
ฮะ
125 สุขสวัสดิ์78กรณีสุนัขติดรั้วเหล็กเป็น
78 พี่หนึ่ง หนึ่ง พี่หนึ่งรู้จักโรงงานยากุโซ่ไหม
ยากุโซอยู่ตรงข้ามร้าน
อ๋อรู้แล้ว ร้านตลาดอะ
ร้านพี่รัฐอ่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นรั้วแตนเลสอยู่ตรงนั้นน่ะเขาบอกไปก็เห็นเขาบอกอยู่ตรงนั้นอ่ะ ไอโรงงานยากุโซ่อะไร
เฮ้ยฝั่งขวาปิดประตูวะน่ะ
ปิดแล้วผมปิดแล้ว
รู้จักใช่ไหม บอกเป็นลูกหมาหัวติดอยู่
เห็นแล้วลงเล็กไม้ด้วยนะ
เอ้ย
ข่าวที่แล้วก็ไม่ลงง่ายต้องมานั่งเขียนเอง โอ้
เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ยยากุโซ่อะ
นะ
ขวามือหนู ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงหรือเปล่า
เนี่ยยากุโซ่เนี่ยคือขวามือนี้
ไหน
เนี่ยยากุโซ่เนี่ยขวามือเนี่ย
มันคือตึกเนี่ยเหรอ
เนี่ยโรงงานยากุโซ่
นะ
อยู่ตรงไหนตรงนี้
หนึ่งโทรให้คิง เขาบอกรั้วแต่เลส
อ๋อเนี่ยอยู่หน้ายากุโซ่แล้วเนี่ย
เขาบอกเข้ามา อันนี้คือหน้ามันเลยใช่ไหม
หน้าแล้ว
นู่นมั้งนู่นข้างล่างนู่น
มีคนเรียกแล้วใช่ไหม
เห็นเขายืนเอาโทรศัพท์ขึ้นมาพอดี
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอพี่เห็นรถผมไหมอ่ะ
นู่นขวามือ
ใช่ครับ โอเคเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
บ้านมันรวย ดูบ้านแน่
อย่าเพิ่งไปชิดขวา อุปกรณ์เราอยู่ขวา
อืม แล้วจะทำไง จอด
ต้องดูก่อนดีกว่า
เดี๋ยวหนึ่งลงไปดูให้
กูว่าดึงโบ๊ะออกแล้วเนี่ยหนึ่ง
นี่ เดี๋ยวดู
มึงเชื่อกูไหม
พี่หนึ่งปะ ไปดูก่อนพี่หนึ่ง
อ๋อ
จะออกได้อะค่ะ โอ้ยอย่าร้อง
อ๋อ
ไหนจำหน้ากันไม่ได้เลยเหรอ ยายเอาตรงจ้า
อ่า
แล้วมันยกขึ้นมาไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะมันติดต้องตัดข้างล่างอะตัดตะแกรงล่างอะเอาตัดตรงนั้นก็ออกได้แล้วเพราะตรงนู้นมันต่ำ
ผมว่าออกได้นะ
ไม่ได้ดันแล้วเอาน้ำยาเอา
ข้างล่างเป็นปูนใช่ไหมหนึ่ง
จานก็ไม่ได้
ใช่ปูนพี่แต่หนึ่งว่าออกได้พี่หนึ่ง
หืม
หนึ่งว่าออกได้
ลองไหลมาทางนี้ได้ปะไหลทางซ้าย
ออกได้
อันนี้มันกว้างกว่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัดตรงนั้นนะฟางตัดเหล็กตรงนั้นหน่อยเดียวก็ออกได้แล้วน่ะทางนั้นมันต่ำ
หนึ่งว่ามันออกได้
มุดเข้าไปได้มันออก
ออกได้
น่ะ
ได้อยู่แล้ว
ตัดเหล็กได้ไหม
ออกได้
ทนหน่อยลูกทนหน่อย
หนูไง
เฮ้ยมันติดอะไรไม่รู้เว้ย
นี่ขามัน
หัวมันใหญ่กว่าตรงนั้นน่ะ
ติดหัวมันอะตัวมัน
ติดหัวมัน
ดันออกมาได้
ไหน
โอ้ดันก็ไม่ออก
มึงเคลียร์ขามันก่อน
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวตัดเหล็กตัวนี้ทิ้งเลย
อืม
จริงไหม
ฟ้าเหล็กตรงนั้นหน่อยเดียวแล้วพลิกมาออกได้เลย น้ำลายไหลแล้วมันนั่งสายแล้วมันจะ
มึงเคลียร์ขาหน้ามันก่อนดิ
งัดไม่ขึ้นด้วย
มันเสือกซนจริงๆ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ถ่ายรูปมัน
มันซนอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ถ้าตัดเหล็กตรงนี้แล้วมาตรงนี้นิดเดียวออกได้แล้วเพราะตรงนู้นช่องมันเล็ก
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บเดียว
มันจะออกแล้วนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มันจะออกอยู่แล้วนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว โอ้ย อยู่เฉยอยู่เฉย
มีปลอกคอไหมล่ะมาล่ามมาไหม
แล้วมันมุดเข้าไปทำไมวะ
จะออกอะเด
จะออกยัง
ต้องบิดตัวมันอ่ะมันดิ้นอ่ะ
มันแน่นนะต้องตัดเหล็กตรงนั้นแล้วมาเลื่อนมา
ใช่เหรอ
บิด
ทางนี้ออกได้เลย
จับตัวมันบิดมา
นิดเดียวเอง
เนี่ยตัดเหล็กตรงนั้น
มันบิดไปทางไหนหนึ่ง
พี่หนึ่งยืมตัวงัดหน่อยได้ไหม
หงายท้องมันจังไง
ได้
ตัวงัดอ่ะ
อ๋อต้องจับมันหงายท้องใช่ป่ะ
ตัวไอ้ที่เป็นงัดอ่ะ งัดได้
เนี่ยอยู่เฉยลูกอยู่เฉยอยู่เฉย
ไม่มีไปสาย
เฮ้ยไฟหาย
มีไหม
มันจะออกอ่ะมันออกอ่ะ
ออกเนี่ยนิดเดียวอ่ะ
ออกแล้ว
นะพี่บอกแล้วมันติดนิดเดียวเอง
ออกแล้ว
อ่ะ มาถึงปั๊บออกปุ๊บเลย
ก็หนึ่งบอกแล้วมันออกได้
โอ้
อ๋อมันออกได้เหรอ
ได้พี่แต่ว่าตัวมันพลิกเฉยๆทีแรกอะ
งอมหน้าก่อน
เป็นไงบ้างลูกเป็นไง
มันไม่งับหน้าหรอก
มันยังไม่กัดหรอกมันยัง
มันบ่สวบมันบ่สวบ
เห็นปะ
มันซนมาก
มันติดแค่ตรงนี้เองเนี่ยมันเอาขาขัดไว้เนี่ย
ผ้ามันอยู่ไหน
เนี่ยขามันขัดเหลี่ยมมุมเนี้ย
อ๋อมันเอาค่ะ
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวต้องอะไร คงไม่ให้นอนในนั้นแล้วมั้งยายมันดิ้นอย่างนี้
ไอ้ที่หายมันจะมุดเข้าไปทำไม
มันซนนะ
เตะ
ไปจบ
เตะนาทีนี้
ขอล้างมือหน่อยครับ
ไหนตกใจมาก
ขอล้างมือหน่อยครับ
เอาลูกเอามา
ค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวพาไป
ล้างมือ
ล้างตรงนี้ค่ะ
ล้างตรงนี้ค่ะ เนี่ย
โดนนัก เย็ดเป็ด
เอ้าเผาได้ที่นอนใหม่เหรอ
นอนกับหมา เดี๋ยวแม่ก็มุดอีก ไม่ใช่ ห้องน้ำอยู่ไหน
โน่นเดินไปไกลหนึ่งนู่น
สวัสดีเป็นแล้วนะ โซน
เจ็บสิ
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวออกประตูไปอีกนะยัง
นิดเดียวเองมันเอาหัวมันเอาไปขัดกับร่องไว้เฉยๆ เฮ้ย หยุดแล้วดิ
เขาโซนเนี่ยเขาที่ประจบด้วย
หยุดแล้วดิ หยุดแล้วดิ เจ็บไหม
ไม่เข็ดหรอก
เอ๊ะ เอ๊ะขอมือหน่อยดิ ขอมือหน่อยดิ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ซนนะลูกวันหลังหนูจะซนสิ ทำไมถึงซนอ่ะตรงนี้หนูไม่ได้เลย
เสร็จแล้วนะขอบคุณมากๆเลยนะ
ไปแล้วนะครับ
ครับผม
ขอบใจมากนะ
ดู
มาทำตามเลย
เอาเป็นพวกหมาใหญ่เลย
ลัดหลวงรามัน64
รามัน64เป็น
พร้อมกำลังรถกู้ภัย2ว14กรณีสุนัขติดกรง ตัวนี้สามารถช่วยเหลือได้เป็นที่เรียบร้อยนำกำลังว25ว35ที่ตั้งเวลานี้เป็น
สารมัน64พร้อมกำลัง รถกู้ภัย2ว14กรณีให้การช่วยเหลือสุนัขติดลูกกรง ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อย 2213
เดี๋ยวเขา